ตัวทอเขียดนี่ก็ขึ้นมาได้ หูอะไรเนาะ
มันก็หูแท้อะเด้
นุ่มมันไข่เลยประมาณอีกยังอีก ทิศหนึ่งเด้อ
มันเฒ่าลงมันก็บ่ค่อยแห้งมันก็คล้ายๆแต่เพิ่งเหี่ยว
งะมันดิ
อืม
เคี้ยวอันนี้มึงเนี่ย
ปะปี้เฮ็ดบ้านได้ปะปี้เสียพ่อข้าวนั่งเผาหอมค่ะ
เฮ็ด เฮ็ดบ้านบ่ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสที่เก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านนี่ฝนตกแห้งขนาดเนาะบอมเนาะเฮาหาปานนั้นมาแต่หน้าเนาะ
อืม
หาทานมาแต่หน้าฝนตกลมบักแห้งๆมื้อนี้หมู่บ้านนี่วันที่ยี่สิบแปดเนาะลมแห้งพายุเข้าบ้านปีใหม่แล้วก็มื้อนี้บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่นี่บรรยากาศเดี๋ยวให้ทุกๆคนได้เบิ่ง บรรยากาศ ก่อนสิออกไปมาหน้าเนาะปีใหม่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วก็
เทียงเนาะยังอยู่สิไปนี่
ฮะ
อยู่เทียง
ลมมันแห้งเนาะบ๊อบตอนเฮาย่างมาเมื่อเช้านี่เห็นกกไม้ล้มทับเพื่อนเขาเจ้าเนาะ
กกเหนียวอุดมทับเพื่อนเนาะ
อืมกกงิ้วล้มทับเพื่อนอยู่ในบ้าน เมื่อวานนี่ลมแห้งแห้งตอนยามกลางคืน บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อเดี๋ยวเฮามาถาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้ฝนสิตกแห้งอยู่บ่หรือว่าสิมีลมอยู่บ่ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็บรรยากาศดีแต่ว่ามันบ่แลดนะบ่แลดแล้วก็บ่ลมแต่ว่าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตอนนี้ประมาณ แปดโมงเช้าปีใหม่ก็บ๊อบบี้กำลังสิออกมานะ อินดี้ก็ออกไปนำอันดี เดี๋ยวเราออกมานากันเลย ขาล่มบ่บ่ <laughs> ล่มเป็นสาดเลยเขาเขา เป็นตะเกียวยากได้แบบนี้ป้อบ่ให้นักก็ล่มบ่ ให้นั่นให้นั่นล่มเบิด <laughs>
ประมาณสี่หาให้พอได้ลูก ปูเบื้องเนี่ยก็โต
เขาล่มเป็นเขาล่มจังสิหีเกี่ยวยาก ถ้ามันกะค่าอยู่มันล่มเพียงกันเลยคันแบบว่ามันล่มยุงหญิงกันให้มันเสี่ยงสิเกี่ยวยาก เสียงตัดกกไม้สงสัยกกไม้ล่มบ่จักผักนั่นก็ดิ
จ้า
งาตาลหมู่บ้านนี่ยังคือเก่า มันหล่นล่มแห้งใบอันนี้ว่าบ๊อบ ใบไผ่ผู้ที่เต็มเลยเลย เนาะ ใบไผ่มันหล่นลง
แต่มันบาง
ล่มแห้ง จนมันบางในกอมันเบื้องเทิง หล่นลงมาหลุมเบิด แล้วเฮาก็ยังน้ำปงคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปีใหม่มีเฮืออยู่แต่ว่าเวลามื้อใดปีใหม่แบบบ่อยากขี่เฮือก็ยังปงมื้อใดแบบบ่อยากยังปงก็ขี่เฮือ น้ำปงเย็นขนาด เย็นซ้ำน้ำออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ อินดี้บ่หนาวอินดี้
อินนี่ออกมา
เอิ้นมันนะว่า ซ้ำน้ำออกมาจากตู้เย็นเนาะเย็น คันเฮาฮอดโป่งแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ฮอดหน้าเนาะเพราะว่าโป่งกับหน้าปีใหม่แบบบ่ได้ไกลกันปานใดหั้นนะใกล้ๆกันเอง
มันจะตีโด
สังกะสีเป็นหยังบ่
เอากลางหาย
โอ้ ตอนนี้เราก็ฮอดหน้าแล้วฮอดหน้าปีใหม่แล้ว อิหยังเกาะ บ่ทายางของกันนกสิบินไปก่อน นกอิหยังคะบ่นกย่างบ่
เจ้าวะ
นกเจ้าบ่ นกย่างขาวติ
นั่นแน่
เฮาย่างไปนี่บินไปบ่ได้
บินเขาไก่มันบ่ได้
เข้าใกล้บ่ได้
โอ้
บ่บินไปเด้อ
โหบินไปแล้ว
<laughs> นกย่างหลายอันนี้บินไปแล้วกล้องเห็นอยู่บ่เดะมันไกล ไกลเติบ แล้วตอนนี้ก็เป็นตอนแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิ พาทุกๆคนไปเบิ่งบ๊อบบี้ทุบข้าวเหมา โดยที่ทุบใส่ขาส่งส่งก็คือส่งยีนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดข้าวเหมาแล้วก็เอาข้าวเหมามาทุบ ใส่ขาส่งเนาะเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งอยู่ข้างนั้นกันเด้ออยู่ข้างหน้าพู้น เดี๋ยวเราไปกันเลย บ๊อบบี้เพิ่นทุบอยู่เถียงข้างหน้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
โอ้ เอาเฮ็ดเรือมันอันนั้นสิค่ะมันมักมันสิมีคนหมกหลายๆมัน
มาที
ตามมายุดคือเอาเนาะ
พอดีเลยกำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวแลงนึ่งข้าวอยู่นา
ข้าวเมื่อหนึ่งข้าวอยู่หน้าเมื่อกินอยู่วะ
แม่นเนาะนึ่งข้าวแต่ว่าบ่แม่นข้าวปีใหม่ดอกข้าวแซลมอน <laughs> กับซะสิง นี่บ๊อบบี้เพิ่นกำลังทุบข้าวเหมาในขาส่งน่ะเป็นข้าวเหมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทุบใส่ไม้
ถูกตั้งแต่ แต่เช้า
ทุบ
เนี่ยตั้งแต่เช้าเนาะ ถึงขวถึงหยังกะ ทุบแต่สิบสองโมง
ขัวตั้งขัวตั้งแต่เช้าแล้วก็มาทุบตอนตอนแลงเนาะ
จนฮอดสี่โมง
เพิ่นสิได้กินน้ำมากน้ำ
ย่านถือไม่ข้อนี่ก็พอเลย
<laughs> แล้วมันคือไม้ค้อนกันคือไม้ค้อนกันก็สิมีอีกเลย มีหัวแตก
ในปะปีตัวอันนั้นแล้วหั่นเด้
ตัวไหน
เด้ถุงค่ะ
โอ้ใส่ถุงแล้ววันนี้ตัวนี้แล้วตัวทุบแล้ว
ดูนี่ของทูบของไผของมันเฮ้ยไปบ่ทันแล้วก็น้ำรัง
ของไผของมันวันนี้บ่
อืม
เอาไว้ของมัน
ตัวนี้เป็นอันที่แล้วเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้งามอันนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นอันที่ทุบแล้วเนาะอ้างามอันนี้เขียวงามขนาด งามกว่าตอนเราไปตำอยู่บ้านอีกเนาะอ่อนกว่าอีก
อันนั้นมันบ่ลงพอดี
เดี๋ยวปีใหม่สิซิม อืม อ่อนแล้วก็หอม
ดูในส่งแห้งอ่อนเนาะ
มันเป็นสิแนวกรอบ
<laughs> บ๊อบบี้เพิ่นมาตัวนี้ส่งแห้งอ่อนเดี๋ยวปีใหม่สิถาถากินตัวนี้ส่ง
พ่อบ่จะบ่
ก็จังใดบ่ถึงหอหาสิบ
อุ้ยบ่เจอ
กรุบได้หลายก่อน อินนี่ก็มานำ เขาร่วมเบิร์ดท่านก็เกี่ยวหลายซ้ำนี่ <laughs> เกี่ยวประมาณจักมือเลยซะสิ
สอง
สองมืออันนี้เขาเกี่ยวสองมือกองนั้น
เปิดสามคนตก
เอาไมคอนใหญ่ๆให้หน้าโลถูก
มันหนักจนสิเอาขึ้นไม่ดูนี่
<laughs> ไม่ดูป่ะฮะ
แม่นบ่ ก็สิแม่นเนี่ยมันหนักปานนี่
ได้จักบาทเด้อ
ได้ดอกห้าสิบ
นับหนึ่ง
นับหนึ่งไหม
โอ้
เพื่อ
สอง
ถูบแห้งๆให้มันพ่อบาทเดียวนะ
สอง เจ็ดโทษจากอู้สีขายด้วยนะ
นางก็มานั่งมึงอย่าอันนี้
แม่คุณยังนี่รังแกก่อน
เอาแม่ปิงว่าย่อแม่นี่
มามาเดี๋ยวสิถูกเปลี่ยนโล อ่ะถือกล่อง
เอาไปตามมิว่าดังงับดังงับแกไว้ไป
ไปทาง
อันนักได้ฉาก
อันนี้ไม่คอน
สั่นน้ำ
สั่นน้ำอ่อนเดี๋ยวมันจะเป็นขี้แมวนะคะถ้าว่าสั่นมันสิติดกันเนี่ย
อืม
ตอนเขาถูกอยู่ <laughs> อยู่ตอนเขาตามยุคเขาก็ยังมีกระไหลเขาถูกจะสีเขาก็ต้องมีอันนั้นนะ
ก็ไม่เห็นหรอกก็คือบอกแต่ปิ้นขี้แมวคุณหอยว่ามีขี้แมวปันใด
เป็นคนขัวเหรอโอ้แซลมอนเป็นคนขัวเด้อตัวนี้มันเป็นขี้แมว
ต้องมันเป็นคนขวา
ขี้แมวบ่ได้พอดีงาม
พอดีเห็นได้เป็นขี้แมวหน่อยหนึ่งนะพอดีเสร็จ แนวห้องของเขาก็เอาอันนี้เนาะก่อนพีน
ก่อน ก่อนที่มันจังแหนนจังอันนี้ไว้
คันเอาแนวอื่นมาใส่มันคือสเต็กเนาะ มักนักนักคนไงไม่ขอน
การมาทุบเพื่อกันจะหึงได้กินแต่ปัน
เนาะค่ะขอบ่มาตั้งแต่อันนั้นเนาะ
เจ้าว่ามาจะมุเกี่ยวมุโขอยู่ตั้งอยู่หนาโขนั่ง
พอได้เอามาเบิ่งเบิ่งได้อยู่ดอก
พ่อบ่
ผัว
ห้าสิบบาททั้งข่อยทั้งของอีปีรวมใส่กันเทิง
เทิงบ่
ปะปี้ว่าเทิงนะหาสิ
อยู่ดอก
ก็บ่เทิงเนาะหาสิบประมาณสามเทิงบ่
รวมใส่กันนั่นแหละ
เอาอีกสิบเนาะ
อืม
เอาอีกสิบ หนึ่ง สอง ไม่คอดได้อยู่ดอกสามสี่โล สามเลยเด้อยังอีกเจ็ด หก ห้า สี่ นับถอยดัง สาม สอง หนึ่ง
นับนับขึ้นนะคือจังมายังได้ยังได้นะฮะอันนี้
แถมบาทหนึ่งสิบเอ็ดว่านะมาว่า เดี๋ยวเอาเบิ่งเนาะแบบมันสีอันนี้จังได๋
แหลกกะบ่
แดกได้บ่
แดกเด้อ
เพื่อเครื่องที่พัดหั่น
พัดเทละเครื่องบ่บาทเดียวโดดนะ
บาทเดียวแล้วนั่น
เอมอน
เออบาดเดียวกะบ่
เดียว
เขียวอะไรเนาะข้าวเหมาก็ได้
อันนี้เคี้ยวขนาด
งามไหมวะ เฮ็ดเตอเที่ยวเมืองบ่งาม
สงสัยแบบมัน สืบสวนค่าส่งมาจาก
<laughs> กาจุง
ส่งไปนี่บ่ว่ามาถูกนี่
จงกู้นี่แหละ <laughs> จงกระจนสิไปอีกครั้งหนึ่ง
ลงขอจะไปขังหนึ่ง
จงขาดจงขาดไปเดี๋ยวบ่ตัวหนึ่งบ่
อืมนี่ดีค่ะมาเดี๋ยวมาอือมาจับค่ะเดี๋ยว
ขาดไปแต่ตัวหนึ่ง
อันนี้มองน้ำมัด
ขาดตัวหนึ่งเลยนี่ขาดมองนี่
เราสิได้กินเป็นช่วงขาด
ป้าสองโต เอาส่งมาถูกสองโตพอดี
งานสมของแท้
ส่งของแท้ งามอยู่เนาะงามมันดี
อืม
เคี้ยวอันดีมึงเนี่ย
ปะปี้เฮ็ดบ้านได้ปะปี้เสียพ่อความน้ำมะพร้าวหอมค่ะ
เห็ด เห็ดบานบ่
อืม
ก็แม่เขาเจกอะไรก็รถ
อีบ๊อบก็บอกอยู่
ก็รถแล้วบัก
ของข่อยก็ได้ผู้ใดได้ถ้วยหนึ่งของอยากได้ถ้วยหนึ่งอีบ๊อบป้าเที่ยวยาเราอยากเฮ็ดบ้านอะไรค่ะ
เออ
บ้านเย็นค่ะ
ค่ะอยากเฮ็ดบ้านค่ะอยากเฮ็ดบ้านก็รถกับข้าวก็ข่อยก็กำ
อะไรอะไรก็ตำ
มันจะหอมบักข้าวเตี่ย
คันคันมันมันมันน้ำหน่อยมันหน่อยมันสิพ่อบ่ได้คำว่าซองหน่วย
เออจะก็ก็สองหน่วย
เหมือนเต็มที่ว่าคิดว่าซองอีบ๊อบก็ได้ว่าถ้าคล้องก็ต้องคล้องแล้วตีอีบ๊อบด้วย
เออก็ขอถามอีแม่หรือว่าบ่ขอก็ได้บ่ได้ขอก็ขอก็ได้
แล้วแห้งหนับแล้วมาเลยเหมือนเราหนับ
<laughs> มายามันเสีย
ดัก จน ดักเบิดอ่ะเฮ้ย เช็ดสิ
งามกว่าทุกๆเทื่อที่เราเคยเฮ็ดมาค่ะ
ตำใส่โคกยังบ่งามส่ำนี้ เลมอนแล้วอาสาสมัคร
พัดบ่
พาด
แซลมอนอาซาสเนาะ
แล้วก็พัดเป็นไป
แล้ว แล้วยกไปคอดเมื่อคืนมาจากว่ามันหนักอะ
แล้วตามใส่โคกบ่เห็นเนาะ
ของข่อยแล้วแล้วของข่อย
ตามใส่โคกตามแจ่ว
ปัน ปันกันวะนี่
ตอนนี้โขกคนยังไง
มีสาก
ตอนนี้ซ้ำซ้ำมันเราตำใส่โคกหน่อยตอนนี้ คักอันนี้เคยคนละอันนะอัน
แล้วได้กินก้อนหมูพุ่นแน่เลย
เดี๋ยวก้อนหมูอะตำใส่โคกหน่อย
เออ
จะว่าปลา
ด่าสุด
สุด แต่มีแต่หัว เบิดมือ
ได้กรอบกับหมอสิงะ
อารมณ์ดีเบิดมื้อมื้อนี้
เคน อันน่ะกินงูงูกินเขียดอีกแล้วค่ะ
อันนี้ไก่ไก่มัน
กิน
ไก่มันอันนี้อยู่
อีตนมัน เก่งไม่ไก่จัง
ไก่จับเขียดได้ เวลาพัดข้าวเม่าต้องใช้เวลาโดนเติบ พัดบ่ได้ออกง่ายๆเด้อข้าวเม่าขี้เกียจ
เขาบอกงามพัดยากตำยาก
<laughs> เขาบอกงามพัดหยังตำหยัง
เอาดีเห็นแล้วนะ
เก็บกาเก็บหยังไงดีต่ำ
อินดี้
มันได้กินอยู่บ่ได้เขา นุ่มมันไข่เลยประมาณอีกยังอีก ทิศหนึ่งเด้อ
มันเฒ่าแล้วมันก็บ่ค่อยแห้งมันก็คล้ายๆกับที่เหี่ยวเพราะว่ามันเฒ่าเด้
ยังอีกทิศหนึ่งจึงสิออก
อายุอายุเท่าไรแล้วซะซิงอ่ะนะขวดเจ้าตัวนี้
สิบห้าปี
สิบห้าปีวะนี่
อืม
ป๊าดสิบห้าปี
ก่อนอีปลาอีปลากับสิบสองตายเลย
คนก็กำลังเป็นสาว ช่วยกับ
เจ้าเจ้าของเจ้าของเราเพิ่นบอกว่าสิบห้าปี แต่ว่ามันหูได้ตัวนี้จับได้เด้
บ่มัน
ซอซิงเคยซ่อนอยู่บ่
ว่า
บ่เคยบ่
อืม
บอบมาขึ้นไว้บ๊อบ บ๊อบมาขึ้นบ๊อบ
ว่าอัดมันขึ้นที่มันเพราะว่าอู้เจ้าตัวทำกล้วยพอดีลูกมันออกได้ขึ้นที่เฉยอยู่
ขึ้นได้
<laughs> มาที่ขึ้นบ๊อบ
บ่นะบ่ขึ้นมาให้
มาดูกูสิกูสิอันนี้เอง มันหูหูตะกี้ตะกี้อันเดฟ
ตาม
ฝากก็พ้นนี่เขาเคยขึ้นอยู่แล้ว
มันนะขวด
ขึ้นทั้งหน้าแล้วขึ้นทั้งหลัง
ไม่จะขึ้นกล้วย
<laughs>
พยานมันพยานมันเตะ
อืม
มันสิแต่ไปใส่ควันค่ะ
กล้วยโตห้าวเอียงนะ
จับก้นลูกก้นมันถึงหันแล้วก็ยืนชึ่งอยู่ห่ะ
อย่ามันเตะ วัดเกิบก่อนบอก
ฮะมันก็ยืนชึ่งอยู่ห่ะ
อินนี่ออกมา
โตทอเขียดนี่ก็ขึ้นมาได้ หูอะไรเนาะ
มันก็หูแท้อะเด้ อินนี่
โอ้โห
บ๊อบจูงมันบ๊อบ บ๊อบจูงจูงเอากล่องมาพี่ก็ได้
มันแน่เนาะ
จูงมันนะตี้ ไปดูไปไป
มึงยากูถ่ายบ่เห็นซ้ำ
ป้าทูอันนี้นะบ๊อบเนาะ ทูอันนี้ตะกี้
เจ้าคือสิเอาบ่นี่
ผักก่อน ตะกี้พี่พี่ไม่บ่ค่อยขึ้นจักเถื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นเถื่อทับอิดเลย ดังมันสิบ่ฮักบ่ได้บอกลองมาทางนี้เบิ่งของบอก
มันเป็นแบบใดอยู่ดอกสาวโด
มามามาขึ้นไหม
มันหนา
รถขึ้นรถบ๊อบ
ดะเนี่ยมันโตนักอีตนมันมันถือ
อีตนมันเนาะ
มันถือผ้า
มันถือผ้าบ่
อืม
อินนี่ออกไหมลูก บ๊อบเอาขึ้นเอากล่องมาพี่เบิ่งค่ะ
จะเป็นอย่าง
อืมพ่อแม่พี่น้องมึงแน่ปีใหม่ขึ้น
โอ้ยเต้เป็นมือสาว
เด็กว่า
เต้มาดิ
มันมันเป็นอันนี้ปีใหม่เคยเห็นได้ปีเด้อควายตัวนี้มันอันนี้ มันหูหั่นนะก็ก็สิกะขึ้นเฮ้ยเฮ้ยอยากตก อืมปีใหม่แบบบ่เคยขึ้นจักเทื่อเนาะควายดอนปีใหม่ <laughs> ควายดอนปีใหม่ปีใหม่บ่เคยแบบบ่เคยเข้าใกล้มันแล้วแล้ววันนี้
แล้วนะ
แล้วแล้วก็สิประมาณนี้เด้อ
เก็บที่ดาก
งากมันดิเดี๋ยวสิบนี่
บ่มันสิแสบแล้วมันบ่แสบ
ยังมึงรสชาติ
พอๆกันกับตัวตำไปคือก่อน
แต่ว่าตัวนี้เคี้ยวกว่า
พอเป็นกันที่
นั่นบ่
อืม
จะมาตัวนี้มันเป็นขี้แมวซะ
จะอิ่มแล้วบ่ จมจะอันนั้นตามก่อนตามก่อน แล้วตามจะคุกกันนี่แหละ
ทำก้อนอีบก้อนมาบอก
ตำก่อนอิ่มก่อนนึกว่าขนาดกินอิ่มนะ
เช่นมาไปกระดามเกี้ย ยี่ไปกระดามมาช่วยจี้เขาจี้เขากูค่ะ
อืมหมดมาแต่ใส่วะ
หรือกระดาษบ่
เออ
บ่มืออ่ะบ่ เออ
ตีเที่ยงกับจี้เขาจี้เขาขอเบิดมือบ้านนี่พวก
<laughs> ซะทิ้งเขาเขาเก่าหรือเขาใหม่นี่
เขาเข้า
ขาวซ้ำกันกับเขาค่อย แบบนี้แบบเดียวกัน
มันกระดามจี้อันนี้เบิดมือ
ที่เขาจีว
อือจี้เขาจี้เบิดมือบ้านนี่ฝนตกบ่มีหยังกินมื้อนี้เบิดซอกใหม่
บ้านนี่นับเกือบบ่ได้
<laughs> อากาศมันเย็นๆพอดีได้จีกับจีกินอยู่น่ะ
บ้านนี่มันอันนั้นมันล้มมันมีแนวเฮ็ดเฮ้ย
อืม
มื้อนี้มาเฮ็ดเฮ็ดกะเมา
หอยเบิด อืมหอยเบิดเป็นเท่าไรผลหอยก็ดีเนาะ
เด้อ ไม่ก็เกิดเป็นจ้าอำสำบัด อีหยังก็แซ่บนะ เฮ็ดมาสิมาของกูแซ่บแซ่บ ว่ามันอันนั้น
มันเป็นหยัง
มันกูปลูกแบบกูเคยปลูกนะกูก็ไป
โอ้
แต่ไม่ไม่ออกในอันนั้นค่ะ ในหัวมันค่ะ
ควายดอนปีใหม่มันบ่ให้มันบ่ให้ขึ้นขี่พอดีได้นี่มันแบบมันเข้าใกล้บ่ได้มันจะอยากเตะ ควายบางอย่างนี่หูอันนี้ขึ้นขึ้นได้เซ้ย อินนี่ อินนี่อินนี่
อ๋อดีเลย
อินนี่หูอยู่ว่าอินนี่ฮะ YouTube YouTube หูอยู่ว่า YouTube อืม ข้าวเม่าที่ทุบใส่ขาส่งเนาะ เดี๋ยวเรียบร้อยก็ประมาณนี้เด้อ งามขนาดเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปีใหม่บ๊อบบี้แล้วก็สิเมื่อบ้านแล้วเด้อ หลังจากที่ผูกจุ้งบุ้ยแล้วก็ YouTube แล้วแล้วก็สิเมื่อบ้านแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเด้อ